ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ไปบ่ได้
วันนี้แดดร่มลมตก วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอีกนิมิตหมายหนึ่งวันนี้ ปู่อัคราได้มากับหมอธรรมสมชาย หมอธรรมสมชายว่าอยากจะมานั่งขอโชคลาภขอตัวเลขกับแม่ ย่าตะเคียนใหญ่นะครับ กับแม่ย่าตะเคียนใหญ่นะครับ
นะโมมามาอันนี้เนี่ย พระราชนาศีล
เดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ
เขาที่ถือที่ชั่วเขายังมาหลูกพวกแค้นมาถาพวกแค้น
ครับ นายขัน รัตนาศีลมันบ่
ราชนาศีลนั่นละ
มยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถาย ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มิสาธุนิมนต์พอกเด้อ
เอาวันนี้มาคุมเหียงเสียงเสียงเสียงเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ตอนนี้ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็กำลังโพลเพลนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสักขวิเสวิเสมตุหังเสมิ
พอดี
สวะโตวะจาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
หมอธรรมสมชายท่านอยากจะมาขอ โชคขอลาภกับ
สาธุโอกาสะเขาจะขอปฏิปฏิบุษาสัพพัญญุกดมมามาเกิดปะปะโคต
แม่ตะเคียนย่าใหญ่นะครับ
อยู่ในจักขุทวารมโนทวารกายทวารข้าพเจ้าในกาลโหตุสาธุคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์แก้วสามคุณบุคานิโหตุ
ครับ
สาธุคุณพระโกคุณพระเข้าคุณพระเงาคุณพระรองคุณพระเศษ
ขอแม่ตะเคียนย่าใหญ่ให้โชคลาภลูกตรงๆด้วยเถิดนะครับ
คุณพระสอนในพระกัสสปะพระโมคคัลลาจุนโทสัพพัญโยโคดมมาเจ้าพระแก้วพระบางพ่อในมานิยมสมพรแห่งลูกศิษย์แก้วของพระองค์ทุกตนทุกองค์โหตุ สักตุกาสวันธานิปันเจเจสัพพทางวันธานิปันเตอายุเยสโกตปังเจลโมธามิเจ้าเจ้าพุทธังวัตนังตุริยมยิธัมมังตุริยมยิสังฆังตามพุทธังตามธัมมังตามสังฆังทะละนังคัจฉามิ สาอิติปิโสภะคะวะหังสัมมาสามิกสังโฆยะติสัมยัจจาปุริสะเอวสังโฆ ปุญญังเสตังโลกาสาติ ทั้งสู่สังวิหารมาบังเกิดมาปรากฏมโนทวารกายทวารข้าพเจ้าในกาลโหตุ พระสุแก้วดวงรับดวงดีดวงศีลดวงธรรมกายนำมาปกปักรักษาจิตแก้วของพระองค์
ตอนนี้หมอธรรมสมชายกำลังทำพิธีขอกับต้นยาตะเคียนใหญ่นะครับ
ทุกตนทุกองค์โหตุ
เอฟ ซี และท่านผู้ชมรับชมไปพร้อมกันนะครับ
สาธุภวันตุสัพพมังกันพุทธบทธรรมาบทสังฆาเสดอของว่อนกุกวัวเขาคงเขามาขอเลข ถ้ารางวัลที่หนึ่งสามตัวสองตัวเด้อบอกกันแจ้งเขาดาวบทอยากได้ยังก็บอกมาอันถือก็จะมาเฮ็ดมาสั่งไงอยากได้หอในห้องอะไร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอัตยังเวติสนังพันเตเวทนะอริยังเวสังโฆพุทโธเวติตัสสะสังโฆพุทโธทนังพันเตสังกัจจยังอรหังพันเตสังโฆพุทโธเวนะตัสสะสังโฆพุทโธทนังพยคาอัฏฐโลทนังยังมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวถ้าถูกแกล้งขาวระบทบอกมาเป็นตนเป็นตัวอย่าปิดบังอัฏฐโลธนาธรรมนี้อัจจะโลธนาไม่มาข่มเหงอะไรถ้าอัตถโลธนังบอกเป็นตนเป็นตัวอัฏฐโลคะธัมเมเวติตัสสะสังโฆพุทโธทนังเลขจะออกเลขท้ายรางวัลที่ สามตัววันที่สิบหกอัฏฐโลธนังพันเตสังโฆพุทโธทนังนะ อริยะเวสังโฆพุทโธถ้าจะบอกถูกก็จะมาสั่งมาแปลงให้เด้ อันบอกบ่ถูกก็มาแล้วบ่มีเงินเหตุให้ อัจจะโลธนาพันตังสังโฆพุทโธตนะอริยังเวติตัสสะสังโฆ พุทโธเวนะอริยังเวสังฆังธรรมานังสังคัจจะธรรมาด้วยพระคาถาเวนะพันเตสังโฆพุทโธตนังยังอาเวติโกอะไรเคตโมโอริคาตมันอาติโกอาติเคตโมกายไหม อาเจียวเจียให้ถึงนางบ่โอเลยกายบ่ห่อเลยกายเจียอัฏฐโลธนาธรรมยังในอัฏฐโลธนังไม่มาบังคับข่มเหงอะไรถ้าลูกแกล้งเขาจริงบอกมาเป็นความจริงอย่าปิดบังนะอาเวสิโกอาเลคาติเกตอาสโกลามหาเลเกตโบโฟอาลวายนะ อัฏฐเวทนาธรรมในอัจจะโลกังธรรมายังนะพระเจ้าค่ะอัฏฐโลธนังถ้าบอก คือแกล้งเขาดาวบทสามตัวสองตัวล่างถ้าอัฏฐโลธนาธรรมออกมาให้เป็นตนเป็นตัวอย่าปิดบังถ้าอัจจะโลธนาธรรมนี้เวทนะพันเตสังโฆพุทโธตนังเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวจะออกวันที่สิบหกเป็นความจริงไหมถ้าอัฏฐโลธนังบอกถูกอยากได้อะไรก็จะให้ ถ้าไม่ถูกไม่ให้นะพูดมีศีลธรรมอริยเวสังโฆพุทโธ เวทนาอริยังเวสังขจะธรรมาด้วยพระคาถาสังฆังธรรมานังนะอาเวติกาลมหาเลเจตุโกอาเลเจตุโมไฟอัฏฐโลทนังยังเรียกใช่สามตัวนี่อัฏฐโลทนังถ้าลูกแจ้งข่าวจริงบอกเป็นความจริงอย่าเบียดบังสามตัวบนสองตัวล่างอัฏฐโลทนาอัติยังเวสังโฆพุทโธตังอัติยังเวสังคัจจะธัมมังนะ อาเวสนาธรรมนี้อัติยังเวสังโฆ พุทโธเวติตัสสะสังโฆพุทโธทนังยังอัติกาลมหาเลเจตุโกอาริคาติเมควายไหม ไอ้เชี่ยจึงนางบูเลยกายบ่ห่อเลยกายเชี่ยเนี่ยถ้ารู้ยังบอกถ้าไม่รู้อย่าบอกนะมันเสียศีลถ้าอาจผู้ซื้อก็เสียเงินผู้บอกก็เสียศีลนี่คันบอกผู้ถือ อัจจะโลธนาธรรมนี้อริยังเวสังโฆพุทโธทนัง
เอาเปลี่ยนเป็นที่ยาพอเอ้ย
ยังอัจจะโลธนังสามตัวบนสองตัวล่าง
อย่าภาษาเขมรเอาภาษา
อัฏฐโลธนาธรรมนี้
ไทยภาษาอีสานนี่ละ หามเอาภาษาเขมร
ยังอัฏฐโลธนาสังขจะโลธนาธรรมนี้อัจจะโลนะพัน
ฟังบ่ใครหูปานใดเด้
ผู้ใหญ่
อ่า
เตพโยคา
เก่า
เจ้าแม่ตะเคียนคือกัน
เวนะอัจกังเวทยังสังขจยังเวสามตัวบนสองตัวล่าง
ห้ามเล่นภาษา ผู้ขา ผู้ขานี่ฟังบ่ปูหูปานใดเด้
ถ้า ถ้าถือก็ยัง ยังที่ให้เรียกกันบ่ถือบ่ให้ผู้ซื้อก็เสียเงิน
เออ
อัฏฐโลธนาธรรมนี้อาทิยังเวสังโฆพุทโธทนังยังอาเวสิกาลมหาละเจตุโกอาติเชตโมไฟไหม อาเจียนี่จึงนางโบโอเลยกายโบห่อกายเจียหรือก็อาถวยนะอาตกะมาโหละดีกายไหมอาเจียอาโกละหรือการมาอาทะมาพันเตพระเจ้าข้า ถ้าถูกนะยังจะให้
ภาษาจีนก็บ่อยากได้ปานใดเด้
จะได้อะไรก็จะให้คันถูกคันบ่ถือบ่ให้ได้ผู้ซื้อก็เสียเงินผู้บอกก็เสียศีล
อ่า อืม
อัญจะโลธนาธรรมนะอาริยาเมสิโกอาลเคตุมงกายวันที่หนึ่งจะโอวันที่สิบหกจะออก อัฏฐโลธนังเป็นความจริงไหมไม่เรียกใช่สามตัวบนสองตัวล่างถ้าลูกแจ้งข่าวแล้วจริงบอกเป็นความจริงอย่าปิดบังถ้าอาจจะโลธนาธรรมนี้อาเวสิกาลมหาเลเจตุโกอาเจตุโมกายไหม อัฏฐโลธนาธรรมนี้อาจจะโลธนังสามตัวบนนี่สองตัวล่าง คันโมหูอย่าบอกเลยเขาไม่เสียผู้ซื้อเสียเงินนี่ ผู้บอกก็เสียศีลอาทิยะเวสังโฆพุทโธตนังเปติตัสสะสังโฆพุทโธตนังยังอายะมหาเลโทเลเจตุโมโคอาลมหาเลเจอันวายนี้
การกับของเก่า พองวดตรงๆ
อัฏฐโลธนาธรรมยังเป็นความจริงไหมถ้าบอกผิดก็เสียศีลนะอัฏฐโลธนาธรรมนี้ยังอัตยาเวสังโฆพุทโธทนังมะขอเรียกใช่วันที่หนึ่งสามตัวนี่ละสองตัวล่างกันถือก็อยากได้ยัง
สิเรียนตั้งงวดรุ่นนี่ เจ้า ต้อง คิ้วๆแม่นๆ
อัฏฐโลธนาธรรมนี้อาจจะโลธนาอะไรยังไม่มาอาถาโลกังไม่มาบังคับข่มเหงอะไรถ้าลูกแกล้งเขาจริงบอกเป็นความจริงอย่าปิดบังถ้าอัฏฐโลธนังไม่รู้อย่าบอกนะมันขาดศีลธรรมถ้าอัจจะโลธนาอาชาเลเทตโมโคอาจิเม
ตอนนี้หมอธรรมกำลังนั่ง
จีผมคือบ่ได้มานำวะ
กาย มันเป็นความจริงบ่
มาบ่
เมื่อกี้มีอยู่นั่นนะ
อาเวสิกลมโหอาติเกตโมโฟอะลมาหาเกตกายเนี่ยสามตัวบนสองตัวล่างเนี่ย อัฏฐโลธนาเนี่ยถ้ารู้แจ้งข่าวจริงบอกเป็นความจริงอย่าปิดบังถ้าอาจจะโลธนาธรรมอริยเวสังโฆพุทโธเวทนังพันเจสังโฆพระเจ้าข้า
อยู่ในกระเป๋าเพิ่นน่ะ
ถ้าลูกแจ้งข่าวจริงบอกเป็นความจริงอย่าปิดบัง
เออกระเป๋าถามเพิ่น
ถ้าอาจจะโลธนาธรรมออกมา สามตัวบนนี่สองตัวล่างเนี่ย มันออกแค่บ่ วันที่สิบหกเนี่ย
ต้องเอาแท้ๆแล้วต้องเอาแท้ๆแม่นๆครับ
อาตระมาหาเกตโมโคอัตเกลมออาติคายนะ อัฏฐโลธนาธรรมนี้อาจจะโลธนาด้วยพระคาถาทั้งแปดหมื่นที่ธรรมขันธ์ขอให้หันลงมาทุกตนทุกองค์พระเจ้าข้าอาเวทนาธรรมนี้อาจจะโลธนังยังอาชยะเวสังโฆพุทโธเวติตัสสะสังโฆพุทโธสนังนะ อาเวสิโกลามาโหเลเกตโมกายนะมันเป็นความจริงไหม อัฏฐเวทนาธรรมนี้อาทิยังเวสังโฆพุทโธนะถ้าไม่รู้อย่าบอกมันขาดศีลธรรมผู้ซื้อก็เสียเงินผู้บอกก็เสียศีล อาจจะโลธนาธรรมนี้อาจยังเวสังโฆพุทโธทนังยังเอาเวสิโกลามาโหเลเกตโมฟาอะไรแค่แค่ตวาหายเลเกนะ อัฏฐโลธนาอัฏฐโลธนาได้อดสาโลกังธรรมายังอัฏฐโลธนังอยากได้หอได้ห้องก็จะได้เจ้าบอกให้มันถึก อัฏฐเวทนาธรรมอริยเวสังโฆพุทโธสนังยังอัจยะเมสิกาลมหาเลแกตโบโฟอลมาไฟนะ อัฏฐโลธนาธรรมนี้อัจจะโลธนาด้วยพระคาถาสังฆจะโลธนังถ้าลูกแกล้งเขาจริงบอกเป็นความจริงสามตัวบนสองตัวล่าง อาเวสิกาลมหาเลแกตโมกายนะ เรียกท้ายสามตัวนี่สองตัว ล่างนี่อัฏฐโลธนังมันเป็นความจริงไหมห้าหกเจ็ดนี่ อัฏฐโลธนังอธิยังเวสังโฆพุทโธธนังยังอาเวสิคาลมหาในแกตุบกายนะ ห้าหกเจ็ดนี่มันเป็นความจริงไหม อัฏฐโลธนังตัวก็เสียสินนี่ผู้ซื้อก็เสียเงิน ถ้าอัจจะโลธนาอธิยังเวสังโฆพุทโธธนังพันเตสังฆจะธรรมังยังอัจจะเวสนะพันตังถ้าลูกแกล้งเขาเราจริงบอกเป็นความจริงมาสามตัวบนสองตัวล่างถ้าอัฏฐโลธนาเป็นความจริงก็บอกมา อาเวสิโคลามาหาเลแกตโบโฟอะไรมาคาเลแกตโมกายนะตัวล่างสองตัวนี่ เป็นความจริงไหม
อยากตัวอย่าต้มเด้อ
อาเวสิโคลาเมกายนะขันตัวไปเสียสินนี่ผู้ซื้อก็เสียเงิน
เสียฮอดเสียซื้อฮอดหมอถ้ำไหน
อาเวสิโกลามาหาเลแกตโมกายนะสองตัวล่างนี่ สี่หาเนี่ยมันแมนมาละอาโชตเกตโมโคอาลมาหาเลแกตโมโฟอาลมาคาเลเกนะ อัฏฐโลธนาพันตังสังโฆพุทโธสนังพระเจ้าข้าสาธุนี่เท่านั้นละ
เห็นมันน่ะ
เออ
อืม พิจารณามึงเอา
พ่อใหญ่ว่าเป็นเลขตัวใดครับ
ให้หมานนะ
สามหาได้นั่น
เออ
นี่
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
นั่นหาหาก็ว่าได้สามหาก็ว่าได้นะ
อืม
มันใส่ตัวเนี่ยบอกประจำเลยว่า
ตาไส้เห็นบ่นี่
ฮะ
ตาไส้เห็นบ่ นี่ นี่สามนี่หาอยู่นี่
อืม อืม
นั่น เป็นหาหาก็ได้ปะ
อืม ชัดเจนไหม
ชัด
เอาเลขหมอทำเมื่อกี้อย่าง
เจ็ดห้าหก
ฮะ เจ็ดห้าหกกับ
เจ็ดห้าหก
กับอะไรสี่ห้าป่ะ
เออกับสี่ห้า
เออเอาเอาเลือกสีบันทีเปียมันออกตัวกลับ ห้าหกหกห้าออกทั้งสองงวด
อืมนี่นี่
นี่ผมผมเอากัน เจ็ดหามันว่ามันมาออก
เอฟ ซี และท่านผู้ชมชม
เลขกันนั่น
ชมครับเนี่ย
เลขเล่าวันก็มาเลขไงซื้อน้ำอีกมาออก ห้าหก
เมื่อ แล้วแล้วเลือกสีออกทั้งสองงวดว่ะ
นี่ สามห้านี่ ห้าห้าก็ว่าได้นี่พี่
เออ
มึงไม่ไกลพี่จังหู
<laughs> ไฟใหม่เนี่ย ใหม่มันเขาเก็บย้อนหรอก
นั่น
อ่า
นั่นเห็นบ่น่ะ
อืม
บ่มันก็สามหาคักนั่น
คักเลยแม่นบ่
เออ ถึงย่างคักเลย
ก็คือพิจารณาเอาตัวทึ่งตัวใด
อืม
ฮะ
เป็นไง
ผู้เฮ็ดจำบ่ได้เลย
เป็นไง
เจ็ดห้าหก
เป็นไง
เออ
อ่าอ่าปากกาเขียนในปากกาแดงเอา
เด้อกระดาษ
เขียน กระกระดาษนี้ชี้เอาทูบนี่นี่นี่กระดาษทูบ
มันมีแล้วกระดาษบ่ได้เอามา
มีไหมกระดาษทูบ มีบ่
เป็นไงวะเนาะ
พวกม่วงโนนถาดมันยั่งบ่ยัน
ยังอยู่ตา
ต้นใหญ่เนี่ย
ยังยังยังคือเก่า
แต่ก็พอบอกจอดทิ้งหาบ่เห็นนั่นก็เคยมาเอาถืออยู่เด้พวกม่วง มาเอาให้บวนพ่อน้อยมาแต่มาคู่แต่แล้วพวกกล้วยย้วนให้เขา
เขียนใหญ่ๆไปไง เขียนใหญ่ๆนะ
นั่นก็ถือบานมาเอา กกม่วงก็ถือในตัวเดียวกันน่ะชุดนั้น ถือหลายเทียอยู่พวกกกม่วงตัวตัวนั้น ไปหาก็บอกจอดก็บอก อย่างหลวงพ่อพ่อนบอกอย่างดอก บอกซัก บ่เห็น โอ้ย
เขียนไว้เพื่อ
ก็มาเอานี่ละมันก็บอกจอดมันบ่ใครถือกัน
ท่านผู้ชมก็ดีนี่ พ่อพ่อลูกลูกเขียนไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
โชคเขาบ่ใครมี
นี่นี่นี่เขียนไว้ใส่ตรงนี้ไว้
อืมมึงพิจารณาเอา
เออเพื่อคนอื่นเขา ใน เอฟ ซี และท่านผู้ชมครับพ่อแกงวดนั้น เลขเข้าห้าหกนะครับ อืมเขียนดีๆวันนี้แกมาอีกแกเห็นอีก แต่เลขหมอธรรมนั้นห้าหกเจ็ดกับสี่ห้านะครับ
<laughs> เป็นเปลี่ยนเป็นตัวหรอ
เลข
เห็น
เลขหมอธรรม
เขามาเบิ่งเขาโหปรับเลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เออเงินไม่แก้วขันห้าขันแปดบักบิงคู่หนึ่งเงินห่อยี่สิบสี่บาท
ล่าง สาม ห้า
อันนั้นแปะอีกก็ได้มันชัดเจนดีกว่าที่พ่อทำ เออ นั่นแหละ
นี่ยังก็ล่ะ
คนก็เที่ยวดีจนเป็น
สี่ห้าเจ็ด
ว่าเช่นนี้
โอ้ห้าหกเจ็ด
เพราะตัวล่างตัว
สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้าวะ
ตัวล่างก็จำเอาเด้อผู้เฮ็ดบ่จำบ่ได้เด้
สี่ห้า นะ
เป็นจังบุญจัง แน่ให้
อันอันงวดนั้นเสียดายหลวงพ่อเออตัวใหญ่ๆเลยก็ได้ใส่กับ้เออก็ถ้าตะเคียนชัดอ่ะ
โอ เป็นจังบุญเด้อสิ สิมาเฮ็ดศาลเจ้าให้บอกกันสองงวดงวดแรกนี่ก็มันถือหน่อยก็บ่ได้เฮ็ดให้เด้
เออ
ศาลเจ้า
ไอ้ก็บอกให้ร่ำรวยอีดีนั่นล่ะ
เออ
วันนั้นที่พ่อบอก มันตามเลข ไปบอกตามหลังห้าหกเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลยนะ
โอ้ ย่าตะเคียนใหญ่ก็วันนี้ก็ เอฟ ซี และท่านผู้ชมหมอธรรมสมชายท่านมานั่งได้ ห้าหกเจ็ดกับสี่ห้านะครับนำไปเป็นแนวทางสิบหกกยหกแปดนะครับ ทุกอย่างก็มีเหตุบังเอิญได้แต่วันนี้ ปู่ก็เลย แต่ว่าพ่อแกมาแกมานั่งเห็นตรงนั้นแกเคยได้สี่ห้างวดติดกันแกก็มาเห็นอีก
ฮะนี่ทั้งนั้นละเท่านั้นละ
อืม ตัวไหน ไหนมันยังอยู่ไหม อันนี้อันนี้นี่ของพ่อใช่ไหม
เออ
เออนี่นี่ไหนไหนพ่อ
เดี๋ยวเริ่มเขียนสี่หายนะ
อ่ะ
ของมันลูกยากโอ้
ไม่เท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้คิดเอา
ฮะ
เท่าไหร่แล้ว
แปดแปด
แกจะสั่นตัว
เออ
ว่าจะคล้องนมแหนนมาเมนนี่
แปดแปด
เขียนมันเป็นอ๋อ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายเพิ่มถ่ายดู อ๋อ
สี่สี่ห้าสี่ห้า
อ๋อ
สามห้าเจ็ดห้าหก
คนก็เที่ยวดีตัวเช่นนี้ก็ได้
โอ้มันเยอะโพด
ทำนั่นแล้วเลขอ่ะนี่
เออ
นี่ ตาเห็นนี่นี่
อืมอ๋อเลขอยู่ร่วมร่วมเดียวกัน
เออกลุ่มเดียวกันที่เขา
อ๋อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่คือตัวเลข ทั้งหมอธรรมและพอ ไม่ไม่เอออยู่อยู่ด้วยกันนะครับ
สี่ห้า นี่บนก็ได้ล่างก็ได้
เออ เออ
สามตัวเจ็ดห้าหก ข้างล่างสามห้า
อ๋อถือว่าเห็นเห็นเห็นตรงกัน เห็นตรงกัน
อืม
อืม เนี่ยวันนั้นเขาฝากมาผูกก็ไม่มีคน <laughs> มาหาพ่อพ่อมาอยู่ อืม พ่อพ่อพ่อฝันดีไหมพ่อ
ทำนี้
ฝันดีคิดคิดคิดว่าไม่ไม่น่าจะแวะลาวนะพ่อเนาะ หรือพ่อว่าไง
นี่เลขไงมันหันนี่
ฮะ
สื่อสื่อสิบสี่มาออกสิบสาม
เออก็นั่นนี่นี่ที่ผมเออ
เอองวดนั้นล่ะบาน
เออ
ผู้หลานไส้
นั่นแหละ
สื่อ อัน ห้าหก กับสิบสาม ในหนึ่งล้าน
ได้หนึ่งล้าน
อืม
ถูกหนึ่งล้าน
อ่า
ถือเลขยัง
คือเลขใหญ่เนี่ย
เลขเลขเลขตัวใดพอ
สิบสามกับ ห้าหกหกห้านั่นล่ะ
โอ้โห เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับลูกลูกลูกชายหรือหลาน
ตำลูกไส้ล่ะลูกหลานหลานไส้
อ๋อ โอ้โหได้หนึ่งล้านเลยนะ ถือห้าหกกับสามหนึ่งนะ
แม่น
เราไปได้เลขมาแต่ใส่ครับ
เพราะว่า เด็กนี่แกะออกจากคนนี้
อ๋อ
แกะออกจากอยุ่นี่ละนี่
อ๋อที่
แกะออกบ้านเพราะว่าผมไปวัดท่าสะแบงกับหลานกับลูกชาย
อ๋อครับ
กับลูกไผ่
ครับ
บ้านนี้ในพานั่นมันเป็นสิบสาม
มันมีดขอคนแหนงอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
หมออุ้มไม่มีดขอบ่
ฮะ
ได้หนึ่งล้านเลยนะโอ้โห เอฟ ซี และท่านผู้ชม ลูกชายแกถูกทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อกี้นะครับว่ามาแกเอา ที่ต้นแม่ตะเคียนนี่แหละ
ลาลาเมีย ให้ไปถือให้โชคให้มัน
โอ้ครับ วันนี้ปู่ก็ได้ตัวเลขแค่นี้นะครับฝาก
นั่นแหละ
เอฟ ซี และท่านผู้ชม ยังไงก็นำไปเป็นแนวทาง นะครับนำไปเป็นแนวทาง
นะ
เลขงามไม่ได้
สิบหกกันยายน
อะไรก็
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขาว่าอย่าง
เลขงามไม่ได้อันตาไส้
สำหรับวันนี้
บอกนั่น
เอ
เนี่ย
อพี่จะเอาพี่จะเอา
เลขงามอยู่ ที่หา
เออ
อันห้าหกนั่น
เอาปลาหกมันออกทุกก้อน
อืม
ออกชุดก้อนนั่นแต่ว่า ก็เผลอ
ก็ยังโซกันอยู่ครับ
เผลอเข้าอีกนี่
เออทุกก้อนก็ไปเอาไปเอาลือสีเขามาออกสองงวดหาหกหกหาย
นะครับ
นี่ ออกชุ่งวด
เออ
ยายทุ่มเล่าได้ชุ่งวดนี่
เออ
นี่มันเสาเราสิมาบ่มีนี่แต่ว่าอีกเลย
เออเป็นบุญเนี่ยก็ใกล้
อืม ย่าตะเคียนให้ถูกทุกงวด
ฮะ
ไม่ใช่ละ
เลยนะครับแต่บ้านใกล้เขาจะมาดูตอนเช้านะครับ
อืม
เอฟ ซี และท่านผู้ชม แต่ว่าเราอยู่ไกลเราเรามาแต่งพิธีขอท่านนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นแนวทางนะครับยังไงวันนี้ปู่อัคราพาเฮงก็ขอให้เอฟซีทุกท่านและท่านผู้ชม
เทวดาทั้งหลายก็โปรดภัยให้มันถือเด้
จงมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้
อ
ปู่อัคราก็จะขอกราบลา เอฟ ซี และท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ปู่ขอกราบสวัสดีครับ